ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วง ห้า แมปน่าเล่นใน Roblox ช่วงแห่งการนำเอาแมปต่างๆที่น่าสนใจจากเกม Roblox ไม่ว่าจะเป็นแมปที่คนเล่นน้อยหรือเยอะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักและเป็นตัวเลือกใหม่ๆไปลองเล่นกัน บางครั้งอาจจะเป็นการจัดหมวดหมู่ หรือบางทีเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าสุ่มมั่วมาเลย โดยหลังจากการหายไปสักระยะของช่วงแนะนำแมปนี้นะครับ มารอบนี้ก็ต้องบอกเลยว่ากลับมาพร้อมกับรูปแบบคอนเทนต์แรกๆที่จะเป็นสคริปต์เล่าแมปไปเลยหลักๆก็ได้มาจากการทำคอนเทนต์ให้มันกระชับขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวรูปแบบคอนเทนต์เนี่ยจะได้ไม่ต้องไปซ้ำกับอีกช่วงหนึ่งนะครับ ก็คือช่วงคัดเกตที่จะเป็นการนำเอาแมป Roblox แปลกๆมาเล่นกัน โดยที่ว่าไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นนะครับ แล้วก็มาดูกันซิว่าแมปเนี่ยมันน่าสนใจแค่ไหน โดยใครที่ชื่นชอบรูปแบบการแนะนำแมปแล้วโชว์ gameplay ให้ดูไปด้วยเนี่ย ก็สามารถแวะไปดูคลิปคัดเกตกันได้นะครับ อันนี้ฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวใส่ช่องทางการกดเข้าไปดูคลิปอีกทีนึงในตอนท้ายคลิปนะครับกลับมาในเนื้อหาของเราดีกว่าครับ สำหรับหัวข้อนี้เนี่ยก็ตามชื่อเลยครับ กลับมาแล้วนะครับ กับหนึ่งในหัวข้อที่มีคนดูเยอะอย่าง ห้า แมป Horror สยองขวัญน่าเล่นใน Roblox ต้องบอกเลยว่าออกมาแค่คลิปเดียวแล้วก็หายไปเลย ไม่ใช่อะไรหรอกครับ แมปอะมันมีครับ แต่ว่าตอนไปเก็บ footage เนี่ยสิ <laughs> ผมกลัวเกมผีอะกว่าจะเล่นครบเก็บรายละเอียดเกมเนี่ยบอกเลยว่าจัดหนักมาก โดยในคลิปนี้จะมีแมปอะไรกันบ้างก็ไปดูกันเลยดีกว่า
Welcome to Star. We've come to a place where kids can play.
The Bar Star
The establishment.
ในระหว่างที่เรากำลังทำงานในบาร์โอบิลิสที่เป็นร้านอาหารสำหรับครอบครัวที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งยุคนี้เลย ในระหว่างที่เราทำงานเนี่ยรู้ตัวอีกทีก็เที่ยงคืนแล้ว ทันใดนั้นก็มีพนักงานร้านโทรมาให้คำแนะนำเราในการทำงาน และเตือนว่าอย่าค้างอยู่ที่นี่ละกัน เอาล่ะ แต่ว่าไม่ทันแล้วสิ ที่แห่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นในตอนกลางคืน สิ่งที่อยู่ในเงามืดนั้นคืออะไรเผชิญกับความหวาดกลัวที่ไม่รู้จักและเอาชีวิตรอดในค่ำคืนได้ที่บาร์โอบิลิสซึ่งเป็นที่ตั้งของ The Bar Star ให้ได้ จนกว่าจะเช้านั่นเอง แบบนี้เนี่ยจะได้รับแรงบันดาลใจและรูปแบบ gameplay มาจาก Five Nights at Freddy's เกม ห้า คืนสยองที่ร้านพิซซ่าสุดโด่งดังของคุณสกอตต์คอลตันนั่นเอง โดยแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมมุมมองบุคคลที่หนึ่งมีแท็บเล็ตให้เราดูกล้องเพื่อใช้ในการส่องและค้นหาความผิดปกติ โดยเราก็ต้องคอยควบคุมดูแลออกซิเจนและ power ไม่ให้หมดนั่นเองหากไฟดับเนี่ยเราก็ต้องคอยไปทำภารกิจปั่นไฟด้วย เราจะอยู่รอดได้ถึงเช้าหรือไม่เนี่ยก็ต้องไปลองเล่นกันได้เลย ในมือถือเนี่ยก็สามารถเข้าเล่นแบบนี้ได้นะ พาราแคม สวัสดีเจ้าหน้าที่ตำรวจใหม่ทุกท่าน ดูเหมือนว่าเราจะต้องไปทำงานแปลกๆเข้าแล้วสิ แมพ Roblox สยองขวัญในมุมมองบุคคลที่หนึ่ง โดยเราจะได้ไปเป็นเจ้าหน้าที่ไปออกปฏิบัติการยังสถานที่สุดแปลกแห่งหนึ่ง ที่ดูเหมือนว่ายิ่งเข้าไปเนี่ยก็ยิ่งเจอแต่เรื่องแปลกๆเยอะขึ้นเรื่อยๆ เกิดอะไรขึ้นที่นี่ และเราจะหาทางออกจากที่นี่ไปได้หรือไม่ ก็ต้องมาดูกัน ตัวแมพจะเป็นเกมยิงมุมมองผ่านกล้อง body cam ก็กล้องตำรวจนะครับ ยิ่งให้ความรู้สึกหลอนขึ้นไปอีกเลยทีนี้ เราจะต้องคอยแก้ไขปริศนาที่อยู่ภายในด่าน พร้อมทั้งเอาตัวรอดจากการต่อสู้ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ปืน ที่แทบจะไม่มี crosshair มาให้เราเล็งเลย และจำนวนกระสุนเองเนี่ยก็ไม่มีบอก เราก็ต้องคอยกดตรวจสอบด้วยตัวเอง หรือจะเปลี่ยนไปใช้อาวุธระยะสั้นเนี่ยก็มีมาให้เหมือนกัน มาพร้อมกับด้านภาพที่ทำออกมาได้สวยทั้งแสงและเงานะครับ ยิ่งมีเสียงพากย์และบรรยากาศที่ทำเอากดดันได้ดีเลยนะครับอันนี้ แต่ก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับ เพราะว่าเรายังสามารถเล่นกับเพื่อนๆได้สูงสุด สี่ คนเลย โดยแบบนี้นะครับในมือถือเนี่ยก็เข้าเล่นได้ บราวนี่ มาเป็นพนักงานบริษัทกำจัดวิญญาณกัน แมพ Roblox แนว horror สยองขวัญที่เราจะได้รับงานไปควบคุมและกำจัดเหล่าพลังงานปริศนาที่อยู่ในบ้านหลังต่างๆ โดยในตอนนี้เนี่ยก็จะมีอยู่หนึ่ง chapter นะครับก็คือบ้านหลังเก่าในแถบชนบท ที่เกิดเหตุการณ์ประหลาดนะครับ รายการข้าวของเครื่องใช้ต่างๆเนี่ยมีการทำงานที่ผิดปกติ หน้าที่เราก็คือคอยสังเกตว่าของชิ้นไหนเนี่ยกำลังทำงานอยู่ ก็ให้เราไปกดและถ่ายรูปเพื่อระงับการอัญเชิญของวิญญาณออกมาให้ได้ จากนั้นเนี่ยก็ให้ทำไปเรื่อยๆและอยู่รอดจนกว่าจะหกโมงเช้านั่นเอง แบบนี้นะครับมาพร้อมกับภาพที่ต้องบอกเลยว่าสวยมากนะครับ แล้วก็มีพวกเกมน้อยอะไรพวกนี้เนี่ยทำเอาหลอนได้เลย ตัวแบบนี้นะครับยังรองรับการเล่นแบบ multiplayer ด้วยนะ สามารถเล่นกับเพื่อนได้สูงสุด สี่ คน ส่วนในมือถือเนี่ยก็สามารถเข้าเล่นแบบนี้ได้ครับ Dark Echo ถ้าเป็นคุณคุณจะเอาชีวิตไปเสี่ยงกับเงินแบบนี้ไหม แมพ Roblox แนวสยองขวัญที่เราได้รับงานจากผู้ว่าจ้างให้ไปถ่ายรูปติดวิญญาณบนตึกเก่าร้างใจกลางป่าใหญ่ แต่ในระหว่างนั้นดูเหมือนว่ามันเริ่มจะแปลกๆแล้ว เรากำลังมาถ่ายภาพติดวิญญาณหรือกำลังเจออะไรบางอย่างที่แปลกประหลาดมากกว่านั้นอยู่กันแน่ อันนี้ก็ต้องไปลองพิสูจน์กัน ตัวแมพจะมาในเกมแนวเนื้อเรื่องที่เราต้องทำตาม object ไปเรื่อยๆครับต้องคอยถ่ายรูปกับผีและบริหารไฟฉายด้วยนะ เพราะว่ามันจะมีโอกาสแบตหมดด้วย เท่านั้นยังไม่พอเราต้องคอยไขปริศนาทำ puzzle ต่างๆไปด้วย ซึ่งก็มีให้ทำเยอะมากครับ แต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงไป เพราะว่าเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้สูงสุด สี่ คนเลย และในมือถือเนี่ยก็สามารถเข้าเล่นแบบนี้ได้เหมือนกัน เอาละมาดูกันว่าคุณจะรอดกลับบ้านกันได้หรือไม่ Fear to Fathom Home Alone นานๆทีจะได้มีโอกาสอยู่บ้านคนเดียว แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่แล้วล่ะ แมพ Roblox แนว Psychological Horror มุมมองบุคคลที่ หนึ่ง ซึ่งมีต้นแบบมาจากเกมซีรีส์ที่มีชื่อเดียวกันอย่าง Fear to Fathom เกม พี ซี ที่เล่าเรื่องราวสยองขวัญสั้นๆ จบในตอน ซึ่งแมพใน Roblox อันนี้นะครับ Developer ได้ขออนุญาตสร้างแมพมาอย่างถูกต้องแล้วนะครับ ใน episode ของ Home Alone นี้เนี่ยจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับไมค์ เด็กน้อยอายุ สิบสี่ ขวบที่ครอบครัวได้ออกไปทำงานนอกเมืองทำให้เราจะต้องอยู่บ้านหลังนี้คนเดียว แต่แล้วก็ดูเหมือนว่าจะเจอปัญหาเขาแล้วสิ มีใครมาด้อมๆมองๆแถวบ้าน แอบเข้ามาแล้วหรือเปล่า เราจะต้องทำยังไง จะหนีหรือซ่อน จะผ่านคืนนี้ไปได้หรือไม่ อันนี้ก็ต้องไปลองเล่นกันดูครับ โดยในเวอร์ชัน Roblox นี้เนี่ยก็ได้มีการทำออกมาได้เหมือนต้นฉบับมาก ไม่ว่าจะเป็นด้านภาพ เนื้อเรื่องหรือเสียง sound ประกอบที่ให้อารมณ์สยองขวัญได้เหมือนต้นฉบับเลย ใครที่อยากลองสัมผัสประสบการณ์หลอนแต่ไม่มี พี ซี เนี่ยก็แวะไปเล่นเวอร์ชันนี้แทนกันได้ครับ เพราะในมือถือเนี่ยแมปนี้ก็รองรับการเล่นเหมือนกัน ครบแล้วนะครับสำหรับหัวข้อ ห้า แมปน่าเล่นแนว Horror ใน Roblox ภาคที่ สอง ถูกใจแมปไหนชอบแมปไหนก็ไปจัดกันได้เลย ลิงก์แมปน่าจะแปะเอาไว้ให้แล้วนะครับ ตรงช่องคำอธิบาย เป็นอีกหนึ่งตอนที่ทรมานการเล่นมากๆ <laughs> ใครสงสารอยากให้กำลังใจเนี่ยก็ขอรบกวนนะครับ ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยนะครับ ช่วยเพิ่มยอด Engage สู้กับอัลกอริทึมที่ซัดช่องเราอย่างโหดร้ายนะครับ ให้ช่องเล็กๆ อย่างช่องนี้เนี่ยได้มีที่ยืนบนหน้าปากซอยกับเขาบ้างนะครับ หรือหากอยากสนับสนุนค่าชาเขียวเนี่ยก็สามารถกด Super Thanks หรือสมัครสมาชิก member เข้ามากันได้ครับ ซึ่งจะได้มีชื่ออยู่ตรงข้างจอแบบนี้เลย แค่นั้นแหละครับ ไม่ได้อะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ ถ้าเงินเหลือจริงเนี่ยก็สามารถโยนเข้ามากันได้ครับ ทราบหัวข้อคราวหน้าจะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับอะไร หรืออยากได้หัวข้อไหนเป็นพิเศษนะครับ หรือจะให้ทำภาคต่อของแบบนี้เนี่ยก็ขอเข้ามากันได้นะครับ เอาล่ะ ไปกันดีกว่าครับ ไว้เจอกันใหม่ในหัวข้อต่อไป